สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการลบโปรแกรมแบบถูกวิธีนะครับ ถูกวิธีมันดียังไงตามมาครับ
โอเค เราถัดมันกันที่หน้าจอของเรานะครับ โดยวิธีการลบหรือถอนการติดตั้งแบบง่ายๆเลย นั่นก็คือเราเข้าไปที่ Control Panel นะฮะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีนะครับออยากให้มีที่หน้าจอนะครับ กดคลิกขวาก็ได้ แล้วก็มาที่ Personalize อ่าครับ แล้วก็มาที่นี่ตัวนี้ โอเค กดมาที่ Desktop Icon Setting ตัวนี้นะฮะ แล้วเราก็มาติ๊กถูก ซึ่งไอตัวนี้จะเป็น Control Panel นะครับ นี่ก็คือตัวนี้ นี่นี่ติ๊กถูกเสร็จแล้วก็มาที่ Apply กดโอเคได้เลย ที่อยู่ที่หน้าจอของเรานะครับ หลังจากนั้นแล้วเรากดไปที่ Control Panel เพื่อนๆที่ยังไม่เคยทำนะครับ ครั้งแรกมันก็จะมาเป็นอารูรูปแบบนี้นี่นี่ประมาณนี้มั้งเออถ้าผมจำไม่ผิดอ่าหรือประมาณนี้นะครับ ถ้าเราอยากได้อ่าที่มันย่อส่วนลงมาก็เข้ามาที่ตรงนี้นี่ติ๊กอันบนสุดเลยนี่นี่นะครับ แล้วก็มาที่นี่เลยโปรแกรมเราโดยเราติ๊กข้างล่างนี้นะครับ install and up โปรแกรมนะฮะกดมาตรงนี้เลย แล้วก็หาไฟล์ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อย่างเช่นผมจะขอลบเป็นตัวนี้แล้วกันอ่ะตัวตัวซาวเสียงอันนี้ กดคลิกขวานะครับ uninstall กด yes แล้วก็ถ้ามีอะไรขึ้นมากด yes อย่างเดียวครับ นี่ครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนเบื้องต้นเลยนะครับ วิธีการลบหรือถอนการติดตั้งนะครับ ง่ายๆแค่นี้ วันนี้ก็จบเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่